ไปเอาลอตเตอรี่มาดูเร็วๆ เออดูนี่
รางวัลข้างเคียงรางวัล
เฮ้ยนะ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่16มีนาคม2565เลขที่ออก
867
7 3
เฮ้ย
8 6 7
สามตัวแตกไปดูได้ไรทุกคนกลุ่มผมแตกมากตอนนี้เว้ยพี่น้องว่าใจสั่นโอ้ยสั่นสั่นว้ายพี่น้องเว้ยอุ้ยมือสั่นหมดเลยฮะ
7 3 7 866และ 737 868
ทุกคน
โอ้ยโอ้ยตกใจมากเลยอ่ะโอ้ย
อุ้ย
รางวัลที่หนึ่งที่สอง
อุ้ย
ที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียง
ทุกคน
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
ไม่เป็นไรลอตเตอรี่เราไม่ได้ไม่เป็นไร
รางวัลเลขท้าย
ผมไม่ถูกลอตเตอรี่ไม่เป็นไร
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านแทนรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
แต่คนในนี้ต้องถูก
ต่อไป
สามตัวแตก
รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 มีนาคม 2500 รางวัลที่
คนผมไปก่อน
สุดยอดมากยอด
1 737 867 737 867 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 737 866 737 866
โอ้ยสิหายสัว โอ้ย ดีใจไปดูลอตเตอรี่สิเราซื้อ76หรือ 67โอ้ยไปเบิ่งดู
737 868 737 866 รางวัลที่2ครั้งที่1 4 6
โอ้ย
ให้นานแล้วให้ตั้งแต่แรกเลย
8 3 6 7 4
ไม่อั้นเลขนี้ไม่อั้น
เลขนี้ไงก็ไม่อั้น
7 รางวัลที่2ครั้งที่
สามตัวแตกทุกคน
403 216 403 216 รางวัลที่
โอ้ย
737867หรอ
2ครั้งที่3 757 838 757 838 รางวัลที่2ครั้งที่4 324 448 324 448 รางวัลที่2ครั้งที่5 759 477 759 477
โอ้ย สั่นมาก
รางวัลที่3ครั้งที่1
ดูรางวัลที่หนึ่งไหม
315
ลุ้น
เดี๋ยวพี่น้องรุ่นผมได้รางวัลที่หนึ่งบ่
5090 รางวัลที่
ผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อ67หรือ70 67หรือ 76พี่
129 232
76
น้องใครซื้อแต่76
129 232 รางวัลที่3ครั้งที่3
101ใบ
5 2 3 4 4 2 7 รางวัลที่3ครั้งที่4
76 มึงอีก
362 277 362 277 รางวัลที่3ครั้งที่5 020 974 20974 รางวัลที่3ครั้งที่ 6 003
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยใจสิขาด
392 003 392
โอ้ย ทุกคน
ที่3ครั้งที่7
ทุกคน
6066
โอ้ยสั่น
ไม่ได้ก็มีแต่เสาไฟกับหลักหัวแล้ว
6066 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 8 92
คนบ่ถือกมีแต่เสาไฟกับหลักหัวเด้อพี่น้อง
401 รางวัลที่3ครั้งที่ 9 1
ให้ขนาดนี้เนาะ
โอ้ยดีใจ
7 1 4 1 8 1 7 รางวัลที่ 3ครั้งที่ 10 708 2
ดีใจกับทุกคนด้วยใครที่ถูกอะนะ
ไปก่อนพี่น้อง
708
ดีใจกับทุกคนด้วยทุกคน
รางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่ 1
ผมไปดูปู่องค์ดำเดี๋ยวพาไปดูปู่องค์ดำ
3 4 9
กำลังสร้างปู่องค์ดำอยู่
รางวัล
เดี๋ยวพาไปเบิ่งปู่องค์ดำ
ครั้งที่2
เดี๋ยวพาไปดูปู่องค์ดำโอ๊ย ผมว่าแล้ว แม่67กูเข่าอีหลี ผมบอกว่ายังไง ผมบอกว่าผมซื้อ76แล้วผมจะไม่กลับให้ทุกคนกลับ ผมซื้อ76แล้วผมจะไม่กลับเพราะว่า อะไรเพราะว่าผมซื้อหวยเนี่ย ถ้าผมซื้อกลับมันจะไม่ออกเลขผมเลยแต่ถ้าผมซื้อแบบไม่กลับมันจะอย่าบอกบ่แม่นว่าผมหาคำมาบอกดิผมพูดตลอด ทุกคน ไหนบอ ทุกคนพาไปเบิ่งกู พาไปดูปู่องค์ดำแป๊บหนึ่งนะขี่จักรยานไป โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ดีใจฮะ โอ้โห ทุกคน ดีใจมากเลย โอ้ดี โอ้ดีมาก ดีใจ จนผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย พามาดูองค์ดำนะครับกำลังทำโครงอยู่ โอ้ยทุกคนผมขนลุก ผมขนลุกมาก นี่คือปู่องค์ดำนะครับ ยังดูไม่ค่อยออก ยังเป็นโครงเหล็กอยู่ เป็นโครงเหล็กอยู่ โอเคนะครับโอเคครับ สวยมากเลยครับอาจารย์ โอ้ยทุกคน โอ้ย สามตัวแตก สามตัวแตก บอกแล้วว่าสีน้ำเงิน สีนับเงินสีนับเงินทุกคน สีนับเงินโอ้ยไปก่อนพี่น้อง กลับบ้าน